สวัสดีจ้าพ่อกับยายเปิ้ลสเปน Channel มันนี้สิพามากินป่นนะคะเด้อเบิ่งป่นข่อยด้วยนี่ค่ะป่นแห้งค่ะป่นแห้งป่นปลาทูจั่งซี้ล่ะมันยังแซ่บค่ะแล้วก็อันนี้หว่านลงไปแล้วก็มีไข่นะจ๊ะไข่ต้มผักโหมเห็นไหมคะผักโหมข่อยฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะผักโหมผักเต็มถาดพี่น้องอืมก็อยากกินป่นหุงข้าวนึ่งข้าวเหนียวนำใดบ่ได้ใจมันติดมือข่อยข่อยหุงนึ่งข้าวเหนียวบ่ค่อยเป็นพี่น้องเจ้าค่ะโอ้ยจักสิกินผักหยังได้บัดนี้นะผักกาดน้อยข่อยอีกแล้วจากสวนนะจ๊ะคุยคุยคุยอืมหอมแขกค่ะพี่น้องผักหอมจากสวนหลายหลายแซ่บแซ่บป่นแห้งพี่น้องเจ้าขาที่ใส่หมวกกินข้าวโทษเด้อค่ะเด้อผมข่อยงอกเขาบ่ได้ย้อมมันออกงอกหลายโพดอืมผักโหมอืมไข่ต้มผักเกษตรผักกระถินแซ่บแซ่บแจ่วแห้งป่นแห้งข่อยอืมอืมจักสิกินผักหยังแหน่หลายแรงผักกาดน้อยนะเต็มสวนเลยพี่น้องอืมอืมอืมป่นแห้ง หนึ่งข้าวยำแดดติดแต่มือคือว่าละมือเฮ็ดสวน ยังวันไม่กินหมูอีกแล้ว ไปนั่งตู กินผักอะไรพี่น้อง ได้ผิวงามๆ ผักโขม ผักโขมก็คือผักโขมบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง อืม หลายหลายมันมาจากอัน ปุ๋ยฝุ่น จากดินเฮาซื้อน้ำ น้ำอันร้านนั่น กินถุงเลยไหมเม็ดมันมาจากหันล่ะ หลายแห้งหลายครับ ปลาปนแห้งมันก็แซ่บค่ะทำไม กินมาหมดเฮาก็เฮ็ดเป็นน้ำข้าวปุ้นเลยน้ำยาขนมจีน อืม จากกินอีกคำ อืม ค่ะ อืม จ้าขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยายเปิ้ลฝากด้วยค่ะขอบคุณ